สวัสดีค่ะ วิวด้านหลังธรรมชาติสวยๆ เย็นร่มรื่นนะคะ วันนี้ ก็ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม นี่เลย นี่ ปลาที่ไปเล่นน้ำและหาปลาไปด้วย เมื่อวานนี้นะคะ เออหนูเอามาเมื่อวานนี้มันมืดค่ำแล้วเนาะ เออ มันทำมันใช้เวลาแล้วก็มันมืดแล้วยุงนะคะ หนูก็เลย นำไปแช่เย็นแล้วเพิ่งเอาออกมา จะมาทำตอนนี้เลยนะคะ นี่ จะทำ จะทำอะไรนั้นก็ตอนนี้ขอ มันทำได้หลายอย่างนะคะ เดี๋ยวต้องเอาขี้มันออกก่อน เอาขี้ของมันออกก่อน พอเอาขี้ออกแล้วเราก็สามารถเอาไป ทำเป็นอาหารได้หลายๆแบบเนาะ จะไปทำเป็นปลาร้าก็ได้ จะไปทำปลาตากแห้งก็ได้ จะไปทำเป็นปลาทอดกรอบก็ได้เนาะ หลายแบบแต่ตอนนี้หนูขอ เวลาเอา คลี่มันออกก่อนนะคะ ดูท่าทางจะใช้เวลานานพอสมควรเลยเนี่ย เยอะมาก กะละมังเนี่ย ทั้งๆที่แบ่งให้เด็กๆไปแล้วนะคะนี่ อืม เยอะจริงๆ โอเคค่ะ และตอนนี้ สำเร็จเรียบร้อย โอ้ย เอาจน จน จนตาหยืดเลยอ่ะ เออ ดูทุกท่าน เอาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการทำการล้างนะคะ เดี๋ยวขอเคลียร์ ตรงนี้ก่อน มาค่ะ หนูทำการล้างไป สองน้ำแล้วนะคะ อึ๊บ อ่ะ พาทุกท่านมาดูใกล้ๆ อ่ะ มา อันนี้น้ำสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นน้ำสุดท้ายแล้วนะคะ เยอะไหม ขนาดนี้ใช้เวลา ใช้เวลานานมาก <laughs> อู้ แบบนี้เอาไปทำอะไรได้คะเนี่ย เอาไปตากแดด ได้ไหมเอ่ย เอาไปทำเป็นปลาร้าแน่นอนส่วนหนึ่งดูทรงแล้ว แล้วก็เราเอามาทอดกรอบได้ไหมเอ่ยแบบนี้ เพราะเราเอาไส้เอาเคี่ยวเขาเขาออกแล้วอะ เราสามารถไปดัดแปลงได้หลายได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว ปลาเต็มกระมังเลย ต่อไปไปดัดแปลงเป็นเมนูหลายๆแบบแล้วล่ะ <laughs> นะคะ เยอะอะ เล่นเอาจนเมื่อยอะ เล่นเอาจนปวดหลัง เรา นานๆได้ทำทีนึงนะคะ ทำเอาแบบว่าเรา เมื่อย <laughs> นั่งจนวินนะ เยอะไหมเอ่ย หนักๆจับมือเดียวไม่ไหว ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอไป เคลียร์ จัดการปลานี่ก่อน น่าจะ ได้หลายเมนู <laughs> ต้องไปหาอีกไปหาอีกนะคะ อ่า ช่วงนี้น้ำหลากน้ำ น้ำเยอะ ปลาก็เยอะ แล้วก็เสี่ยงต่ออันตรายก็เหมือนกันนะคะ ใครมีลูกเล็กเด็กแดงเนาะ ถ้าเจอแบบอย่างเงี้ย ต้องอยู่ในความควบคุมของผู้ใหญ่ ต้องสังเกตนะคะ ต้องดูด้วยนะคะ ระมัดระวังในทางด้านนี้ด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ